วิ่งมาจากด้านหลังเลยนะครับโอ้โห
ไม่ได้ขึ้นนะ
ครับเดี๋ยวมาร่วมสนุกกับพวกเราแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะทีมงานลูกไทยอ่างทองนะคะสวัสดีนะคะขอเสียงคนสวยคนรวยด้วยแล้ว นะงวดนี้ต้องรวยแน่นอนอ่ะแล้วเราฟังในอันนี้ชุติมาหลานย่าโมนะคะในนามก็ลูกหลาน แถวๆนี้แหละนะคะจังใดก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานกันนะคะก็ให้มีความสุขนะคะในวันนี้นะคะอ้าว ฟังงานเพลงสัก 4-5 เพลงแล้วกันนะคะแล้วก็ให้ช่วงวงพักก่อนแล้วกันนะคะในนามศิลปินรับเชิญนะคะ มาไปเลยเฮ้เฮ้ เอามา เฮ้ ขอเชิญนางรำด้วยนะคะมามาเฮ้เฮ้ อยากจะคอยมา พาใจนอนหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนตอนก็อยู่เคียงกันก็สุขใจสันชื่นใจชวนน้องก็สุขกับรวนแล้วลงกับรวนกันไปอ้าว รักทำให้ฉันจะจงจำรักรักรัก ความช้ำใจดำ ผูกพันก็เกิดไม่จำช้ำใจพัน คอยทั้งคืนวันเวียนเปลี่ยนพันยังมันคอยนอนยังละเมอ ไหนคนไหนเอวดีใส่เอวหน่อยแล้วไหนพี่น้องใส่เอวหน่อย เธออยู่หนไหน เฮ้เฮ้ มา วอนลมจ้าพาคุณรักของข้าคืนนอนคืนนอนสะอื้นหนาวสว่างใหญ่ ลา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  อยู่แห่งใดเรื่องผู้ใจคงเข้าก่อน ลม รวนพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่บังลมก็สุขก็สมได้มาวางกับคนอยากใจที่ร้อนร้อนนอนกอดบอนอยู่เดียวได้จงเอ็นดูใจขอบคุณพี่ลบมากๆนะคะขอบคุณนะคะพี่ชายขอบคุณนะอ้าวขอบคุณปรบมือให้พี่ชายของเราด้วยนะคะในงานวันนี้นะคะพี่ลบนะคะใคร ฟัง ลงคอย มาเฮ้เฮ้มา ขอบคุณคุณดีลูกไทยอ่างทองนะคะติดต่องานได้นะจ๊ะ วอนลมจ้าพระตาผู้รักของข้าคืนจำทนคืนนอนสะอื้นหนาวสวงใหญ่ ลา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  อยู่แห่งไหนก็ต้องใจคนเก่าก่อนลมกลางครวนพาจะปวนปั่นหนาวหนาวหนาวครากอดกันถึงเที่ยงนอนอกที่ต้องกำลังเคยสุขเคยสองแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้จงเอ็นดูใจ เอาใส่เอวพร้อมกันหน่อยเร็วตำบลราชสถิตอ่ะ ใคร ลงคอย ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะฟังกันต่อเลยฮะ เฮ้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  เอาละไปขอนแก่นกัน น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แคนยามแมลงฝันว่านะจะมีชายใดอภัยแน่ต้องการนะจะมีชายใดอภัยแน่ต้องการนะไม้ปองน้องนั้นแม่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเขาก็ไปทำนาคำแดงมาเงาไง เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะไม่ได้เด้อจงตาลีน้องแม่สักหน่อย มองบ่อยๆให้น้องได้คอยดีใจ ใจเดียวที่น้องมีอยู่ แต่ดูให้แล้วดวงใจ พี่จะบอกว่าน้องตาดำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจนั่นละคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยจะมามันหมาย คอยแรมปีน้องมีเพียงกายคอยเป็นคอยน้องคอยเป็นอายคิดแรงแรงง่ายอายอยากมาแล้ว ชุ่มฉ่ำกันในวันนี้นะคะ พระแม่คงคามาช่วยให้เราได้เย็นฉ่ำค่ะ ขอบคุณน้องนุ้ยด้วยนะคะ ว่าไงฮะ ไม่ได้เดี๋ยวช็อต เดี๋ยวไฟช็อต ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ แต่ประตูให้แล้วดวงใจ พี่จะมองกับน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานบอกเมื่อน้อยละเมื่อคอยใจมันลอยลอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่จะมาวัดมาเลยคอยน้ำปีน้องนี้เพียงกายคอยคอยคอยน้องคอยจะมาจะมาแน่ได้อายไม่อยากมาแล้ว อ้าวสุดยอดนะคะเจนุ้ยนะคะ อันนี้นะคะอยู่ในซอยนะคะ ซอยท่าเรือจ้างนะคะท่านใดที่จะไปตรงมาเข้าไปได้เลยนะเฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยด้วยนะคะ เฮ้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 อ้าว อ้าว ไป ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนน้ำมันอยู่นาตกน้ำมันไปบอกพบผู้ชายยอดดีลงลาย พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งเคฟซี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนและเก็บดอกลำดวนและส่งให้เอ่ยเสียบหูให้ตั้งหลายคนอาเซียอาเซียเล่นกันห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่แหม อาเสียดายจัง อาเสียดายจัง แหมมันน่าเสียดายเนาะ คุณค่าไม่จึงก็ชวนที่ทบทวนเรื่องกันที ผู้ชายอะไรมาหยิกกระซิบกระซิบนางก็น่า ดี เพียงออก สอ ทำสนอกมากมีฝันว่าที่เคยมันมามันก็ถูกลวนลามจะทำไงดี ยามเจ็บให้ติดลงปั๊บ คนจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แต่ เสียดายจัง เสียดายจัง ไอ้น้อยเสียดายเนี่ย ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ อันนี้นายรำประจำหมู่บ้านอ่ะเอาไปกินมา อ่ะอันนี้เป็นได้คุณ มีไหมมีไหมอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะไอเด็กหนึ่งเรได้กล่องเพื่อนใครกล่องใจชาวทุ่งขอบคุณค่ะ เสียงกริ่งกริ่งตรงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา ดินแดนชาวไทยไม่หอมใครดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดมาลาหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมานะก็เจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดน้ำหัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะพาแป้งรอ สุดยอดตบมือให้ตัวเองกันด้วยนะ ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลราชเสด็จนะคะที่ได้นำน้ำมาให้พวกเราได้ชุ่มฉ่ำกันนะคะ อดีตหนึ่งเรในกล่อมพึ่งไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา ดินแดนชาวไทยไม่หอมใครดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าเป็นเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเจ็บลา น้องเกลียดคนเมาจะเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดน้ำหัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะพาแป้งรอ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบมาให้นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะสนุกสนานกันต่อเนื่องเลยนะคะ มาเราไปคิดถึงตุ้ยลุยลายกัน จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยนา ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดได้บ่ได้มาจากจอยกลางคืนนอนฝันฉันยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กบางฟังคิดทอดกระนางโดนร้องเพลง หนึ่งเป็นเพื่อมาวุ่นวา ทำลายใจบ่ได้ไม้วัน อยู่บ้านนาป่าดอนเรียบวังเวงบ่ได้แกล้งพี่คอยคงจำเสียงสำเนียงผู้เบากล่อมใจไม่เคยเปลี่ยนไปหัวใจมันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงและหัวใจแห่งเดียว อยู่กรุงและหัวใจแห่งเดียวสาวโลกคือเดียวยังแต่ใจตัวเอง ไอ้สองเป็นน้อยไม่น้อยเอวมาหาไม้รับฟังฟังจากในการเปิดเพลง ที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง ที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกลับแม่ทุ่งเมืองลุยลายเพื่อมึงกรุงเป็นคนละคนลวงคนเมืองหลวงได้ใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้านั้นไม่เคยหลังไหล นานนานไปหัวใจมันคงแหลกละ ไม่มีชายใดก็ฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดก็ฟังใจยึดมันคิดฮอดเมืองอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลายขอบคุณน้องชายมากๆเลยนะคะน้องเลียบนะคะ เฮ้ ให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะคะ ไป เราไป อีสานเมืองรักสีดำใครขอขึ้นมานะ เพลงนี้มอบให้เจนกโดยเฉพาะเลยนะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกันนะ งานมันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกันนะ อธิษฐานจะรักมัน ของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกของมือ ที่ผูกโบให้น้อง ตาบอผ้าสวยคำทองน้องอายหน้าแดงนั่งจ้อง หลบสายตาคมมาที่จ้องมอง งาน ออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา ดอกฟ้าและเป็นดอกฟักทองไม่หัน ไม่เอาแก้วของแดงผูกใจน้องเป็นโบราณสีดำ มาละสัญญาบอกว่า มาละสัญญาบอกว่าเอาภาษาได้แล้วที่ขอน้องแต่งงานเทศบาลขอแต่งแล้วเขาก็เข้าส่วนคนบ้างแล้วส่งยังแววละเต็มตัวน้องอยู่ ว่ามันเป็นอยู่ในโลกไม่บอกให้รู้รักแค่ใครถึงลงไปแต่บ่นั้นที่ดำยังไม่เคยจะหมายใจจากชายหนุ่มทั้งวันนัดไม่ใช่มาก็ไม่เห็นหน้าแต่ว่าความฝันเมื่อมองหนุ่มใดนะก็ไม่เว้นหนุ่มจะนานนะเมื่อหนุ่มเข้ามาถึงพันกันว่าฉันไม่ทันสาย ว่าน้อง สิ่งที่เรา ช่วยใจฉัน ทำบ้านเปลี่ยนเสื่อมศรัทธาที่ใจถึงมันสัญญาแต่ที่ว่านั้นยังจดจำ น้องผู้ลมต้องเป็นปมโปสีชมพูแต่เบอร์โทรใจโตทำไมเราเป็นเบอร์สีดำถูกที่มีทางแก้รักเธอก็คงไม่จำเพียงแค่นอต้องคำทองสัญญายังหาไม่เจอ ต้องกันแล้วก็ได้ว่าเว ว่าเว เด็กมันยากที่ขาดที่มันขาอยู่ไทยน้ำมาได้ใครรักมันทีนักเล่นไปบอกอย่าทำงานต่อเบื่อ แต่เล่นไปมันไม่ดีสิ่งเกิดก็จะมีความหวังหากซ่อนรักรักพระเช็ดหน้าก็ยังโลกให้ใจประคองหัวใจกูเกิดช้ำคืนของฝากจากเขาให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไม่รักคนอื่น โมโหคงอาจจะหน้าน้องขอสักคืนเอาไปให้มีคนอื่นสำหรับน้องให้เขาเป็นมาก่อน รักกว่าความเจ็บความช้ำรักกว่าความเจ็บความช้ำรักที่เราจะทำน้องมาวันน้องที่รู้นั่นหนักเลย น้องมาได้ทำน้องไม่ทำแต่คำที่เราใจ รักเขาลงคอยหัวใจ ขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ให้มีความสุขนะคะในวันนี้นะคะ ในวันที่ 15 นะคะ แล้ววันที่พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีด้วยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันแล้วกันนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสรงน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันนี้นะคะ ที่นี่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นปีแรกๆนะคะ ที่เรา ได้มีการจัดงานขึ้นมานะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ชุติมาหลานย่าโมก็เป็น คนโคราชแต่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ได้ใช้เสียงนะคะ เป็นกระบอกเสียงแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดความสนุกให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะฝากชื่อชุติมาหลานย่าโมด้วยนะคะหรือไม่ก็ท่านใดที่ลูกหลานจะบวชก็ทำขวัญนาคนะคะ หรือว่าจะติดต่อทีมงาน ลูกไทยอ่างทองนี่ก็เราก็สามารถไปเป็นนักร้องรับเชิญได้นะคะให้โชคดีมีความสุขโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆนะ